ถ้าเราคิดว่าลำเอียงไม่มีปัญหาสิ่งที่จะตามมาก็คือลำจมนี่แหละ ลำเอียง เกิดจากคนที่อยู่บนเรือแล้วก็ช่วยกันเอียงเรือเทน้ำหนักมาทางนี้ กำลังนึกถึงว่าเรือนี่คือองค์กรหนึ่ง แล้วถ้าทุกคนที่อยู่บนเรือเนี่ยลำเอียง หมายถึงว่าลำเอียงเข้าข้างตัวเอง ร่วมกันกินร่วมกันโกง ถ้าหากว่าคนที่มีอำนาจสูงสุดจะเซ็นแค่คนเดียวอาตมาว่ากิจของการโกงนั้นจะไม่สำเร็จในการดึงประโยชน์ลำเอียงเข้าข้างตัว แต่จะต้องมีคนที่ร่วมมือด้วย ไม่มีทาง ที่คนคนเดียวจะทำสำเร็จได้โดยง่าย ฉะนั้นการลำเอียงเข้าข้างตัวสุดท้ายลำก็จม องค์กรนี้ก็ไปไม่รอดจมลงแน่ๆ แต่ถ้าหากว่าทุกคนที่อยู่ในองค์กรเดียวกันถ้าจะมีใครสักคนหนึ่ง เขาจะโกงแต่เราไม่ร่วมมือกับเขาด้วย เราขยับปรับชีวิตเรามาให้ตรงเสีย ชีวิตโอกาสที่จะเอียงไปเอียงมาก็น่าจะยากแต่ถ้าทุกคนมีความเห็นเดียวกันว่าเงินเดือนเราก็พอมีนะ แต่ดูเหมือน มันก็พอกินนะแต่มันไม่พอใจ แล้วก็ร่วมกันกินร่วมกันโกงสุดท้ายลำเอียงก็จะกลายเป็นลำจม เพราะทุกคนเทเข้ามาข้างข้างตัวเองต้องการเอาของคนอื่นเทให้มันเอียงลาดเข้ามาในกระเป๋าของตัวเองบัญชีของตัวเอง ลำเอียงก็จะกลายเป็นลำจม แต่ถ้าหากว่าไม่ได้ร่วมมือกันโอกาสที่คนมีอำนาจคนเดียวจะทำได้ก็น่าจะทำได้ยากอยู่นะ ก็จึงขอเป็นข้อคิดกับเรือ ที่อยู่ตรงนี้ ลำเอียงเมื่อไร ก็มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดลำจมในอนาคต เอียงมากไปไหม ก็ขอเจริญพรเป็นกำลังใจสักเล็กๆน้อยๆกับเรือที่เห็น เจริญพร